เลขท้ายบัตรประชาชนที่ลงด้วย 5 8 และเลข 6 นะคะ เรามาดูกันว่าในเรื่องของการเงินการงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นพิมพ์ก่อนว่าท้ายบัตรประชาชนเลขอะไรนะคะ และตั้งจิตนึกถึงชื่อนามสกุล วัน เดือน ปีเกิดและตั้งจิตดีๆนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงิน โอ้โห จะหนีไปไหนลูก เราหนีจากตัวเราเองไม่ได้นะลูก ไพ่ใบเนี้ย ในเรื่องของการเงินอะคนที่ได้3เลขเนี้ย แม่แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากพัก หนูอยากพักบ้าง หรือบางทีหนูอยากหนีเข้าป่าไปเลยไม่อยากรับรู้อะไรไม่อยากทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยนิสัยหนูอะหนูเป็นคนที่ กตัญญูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวทั้งที่บางทีเราไม่ได้อยากทำอะ บางทีเรารู้สึกว่าแบบ คือเราเป็นลูกหรือเราเป็นตู้ ATM บางฟิลนะมันรู้สึกแบบนั้นหรือบางทีเรารู้สึกว่า วันที่เราช่วย วันที่เราให้วันที่เราหา เราคือนางฟ้าเลยแหละ แต่วันใดวันหนึ่งที่เราหาไม่ได้ช่วยไม่ได้เรากลายเป็นคนอกตัญญูเรากลายเป็นคนไม่ช่วยเป็นคนไม่ให้ จนบางทีเราก็น้อยใจกับตัวเราเองนะว่า มันต้องเป็นเราคนเดียวหรอที่ต้องรับผิดชอบ แม่แค่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันเหนื่อยกับปัญหามันเหนื่อยกับความรับผิดชอบมันเหนื่อยกับ อะไรก็ต้องเราอะไรก็ต้องเป็นเรา พอเราไม่หาให้บางทีเรากลับรู้สึกผิดว่าเราช่วยไม่ได้เราหาไม่ได้ แต่บางทีอ่ะ เราแค่ต้องการคำถามบางคำถามที่ มีไหมหาได้ไหม เหนื่อยไหม แต่มันกลายเป็น มีแต่คำพูดหรือความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมึงเก่งมึงทำได้มึงหาได้มึงแก้ปัญหาได้แต่ไม่เคยถามเลยว่ากูไหวไหมแก้ได้ไหม ด้วยที่ เราแม่งเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว ทั้งๆที่บางทีบางคนมีพี่ชายมีน้องมีนู่นมีนี่มีนั่น แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องแก้ต้องหาก็คือเรา แม่แค่บอกเลยว่าณเวลานี้หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่อยากรับรู้หนูไม่อยากรับผิดชอบหนูไม่อยากอะไรแล้วอะแต่หนูก็หยุดไม่ได้ เพราะถ้าหนูทิ้งคนนึง มันกลายเป็นทุกคนก็พัง หรือหน้าที่ภาระอะไรก็ตามเนี่ย มันเหนื่อย ตอนนี้แม่มีความรู้สึกว่าหนูเหนื่อย เหนื่อยกับปัญหาที่มันไม่รู้จักจบจากสิ้นอะพอหนูแก้ปัญหาอันนี้ให้อ่ะปัญหาตรงนั้นมาอีกแล้วพอหนูแก้ตรงนี้มาให้อ่ะตรงนี้มาอีกแล้ว มันอารมณ์ทั้งเหนื่อยทั้งท้ออ่ะแต่ถอยไม่ได้อ่ะ บางทีเราต้องหาเงินเราต้องทำงานหรืออะไรบางอย่างในสิ่งที่ใจไม่ได้อยากจะทำแต่ต้องทำเพราะต้องดูแลใครมากมาย บางทีเราต้องไกลบ้านไกลถิ่นเพื่อไปหาเงิน มาเลี้ยงดูพ่อแม่ มาเลี้ยงดูคนในครอบครัว แต่สิ่งที่เราได้รับมันคือเหมือนเราเป็นตู้ ATM หรืออะไรสักอย่าง กับสิ่งที่เราผ่านมา เราเป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก เราเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนหาคนทำมาตั้งแต่เด็ก สู้ด้วยสองมือสองเท้ามาตั้งแต่เด็ก มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนแบบเราไม่ได้อยากเก่งอะ เราไม่ได้อยากเก่งเราไม่ได้อยากเป็นคนเก่ง แต่สิ่งที่รายล้อมเราสิ่งที่สร้างเรามาทำให้เราต้องเก่งทำให้เราต้องอดทนทำให้เราต้องแบบ คืออารมณ์ไม่ไหวก็ต้องบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก อารมณ์ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ อารมณ์ไม่ไหวก็ต้องไหว อารมณ์แบบว่า ไม่มีทางออกด้วยซ้ำอะ แต่ก็ต้องบอกว่าเออหนูทำได้หนูไปได้มันเหมือนเราหลอกตัวเองทุกวันว่าเออฉันเข้มแข็งฉันทำได้ฉันต้องรอดฉันเก่ง แต่ข้างในแม่งไม่รู้ว่าจะออกทางไหนเลยอะ เหมือนเราหลอกตัวเองว่าเออมึงเก่งมึงทำได้ เลือกที่จะเก็บความอดทน บางทีนะอยากจะบอกว่าบางครั้งอะ การร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอนะลูก หรือการปฏิเสธใครบางคนในเวลาที่เราไม่ไหวจริงๆอะ ข้อหนึ่งอะเราปฏิเสธไม่เป็นพอปฏิเสธเรากลับกลายเป็นเรารู้สึกผิด แต่การปฏิเสธของเราแทนที่เขาจะเห็นใจมันกลายเป็น ยิ่งเห็นแก่ตัว ยิ่งอะไรก็เราอะ เอาง่ายๆคนที่รายล้อมเราส่วนมากหนึ่งเลยนะมาจากผลประโยชน์ มาจากความเห็นแก่ได้ จนบางทีเรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อทำให้คนอื่นหรอเราเกิดมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยบางทีมันน้อยใจกับโชคชะตาตัวเอง แต่บอกเลยว่า ความดี ความกตัญญู ไม่ทรยศเราแน่นอน ไม่ทรยศเราแน่นอนบางทีเราแอบน้อยใจนะ น้อยใจกับโชคชะตาตัวเองแต่บอกเลยจำไว้เสมอว่าความดีความกตัญญูไม่ทรยศเราแน่นอนเพียงแต่ณเวลานี้มันอาจจะเป็นวิบากที่เราต้องเจอ วิบากที่เราต้องรับ แต่บอกเลยว่าคนที่กตัญญูคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นไม่มีใครจบไม่สวยสักคน เพียงแต่วาระณเวลาเนี้ย มันอาจเป็นวาระแห่งโชคชะตาของเราที่เราต้องรับเราต้องแบกเราต้องทน บางคนหลายๆคนนะที่แบบว่าต้องออกมาหาเงินต้องมาสู้ทนอดทนกับปัญหานอกบ้าน แต่พอเข้าบ้านเราต้องปาดน้ำตาและยิ้มให้กับคนที่บ้าน ให้เราเห็นว่าเราเข้มแข็งเราไหว ข้างในโคตรทุกข์เลยแต่ต้องยิ้มให้ลูกยิ้มให้แม่ และเลือกที่จะเก็บอยู่คนเดียวร้องอยู่คนเดียว แต่บอกเลยว่าความดีความกตัญญูปีหน้าเนี่ย เป็นปีแห่งการกตัญญูรู้คุณ ใครที่บุญเกี่ยวในเรื่องของการ เลี้ยงดูพ่อแม่ความกตัญญูความดีปีหน้าส่งผลแน่นอน ปีหน้าส่งผลแน่นอน นะคะเนี่ย ที่ผ่านมาเหมือนเราต้องเป็นคนหาคนทำคนจ่าย จ่ายจนไม่มีจะจ่ายแต่ก็ต้องทำ จะกินอะไรก็ดูราคาแล้วดูราคาอีก จะซื้ออะไรก็ต้องมานั่งพะวงว่าต้องไปจ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนี้ นะคะแต่บอกเลยว่า เราอะ เป็นคนที่ ไม่เคยยอมแพ้กับโชคชะตาตัวเอง แต่สิ่งที่ผ่านมามันแค่ความน้อยใจ นะคะ บอกเลยเราเลือดนักสู้ 100% ทุกวันนี้ที่มีที่เป็นมาจากสองมือสองเท้าของตัวเองทั้งนั้น ไม่ต้องน้อยใจกับโชคชะตาค่ะ บอกเลยว่าปีหน้าเนี่ย ความดีความกตัญญูจะส่งผล ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของอุปสรรค นะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของอุปสรรค ปีหน้าคุณจะได้ลืมตาอ้าปาก คุณจะได้ไม่ต้องหลับไปทั้งกับน้ำตา คุณไม่ต้องน้อยใจกับเทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งความดีความกตัญญูที่เราเพียรทำ ปีหน้าฟ้าใหม่ ปีหน้าฟ้าเปิด ดวงของเราก็เปิดเช่นกัน ปีหน้าเป็นปีที่อะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ควร มันจะกระเด็นออกจากเราเอง อะไรก็ตามที่มันทำให้เราทุกข์ เดี๋ยวเราจะได้ปลดพันธนาการแห่งความทุกข์ เราจะได้ปลดพันธนาการแห่งหนี้สิน เราจะได้ปลดพันธนาการแห่งปัญหา ใครที่สร้างปัญหา ใครที่ทำให้เราทุกข์ เดี๋ยวมันจะมีวาระให้จากลา มีวาระให้จบลงแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงิน ต่อไปในเรื่องของการงาน โหวิ่งสู้ฟัดนะเราน่ะ ใครที่ทำงานประจำ นะคะทำงานประจำบางทีอ่ะ เราต้องปฏิเสธบ้างนะลูก เราต้องปฏิเสธบ้างบางทีเราติดเกรงใจหรือติดอารมณ์แบบช่างมันเถอะทำทำมาเหอะแทนที่คนเหล่านั้นน่ะเขาจะแบบเห็นอกเห็นใจเราว่าเอ้ยเรางานเยอะแล้วเด็กมันดีเนาะมันน่ารักกลายเป็น เห็นแก่ตัว อะไรก็เราเอาดีเข้าตัวเอาชั่วโยนให้เรา สักกระเบือยันเรือรบอะไรก็เรา นะคะแม่บอกเลยว่าณเวลานี้งานที่เราทำเราไม่ใช่ไม่มีความสุขกับมันนะมันก็มีความสุขกับงานที่เราทำแต่เราแค่รู้สึกว่า มันบางงานไม่ใช่ของเราอะแต่ก็เอามาให้เราทำ หรืออะไรที่ดีนะเป็นผลงานตัวเองหมด ข้อหนึ่งหลังจากนี้ใครที่ ทำงานประจำต้องมีปากมีเสียง งานไม่เสร็จงานไม่หมดอ๋อยังไม่เสร็จครับยังไม่หมดค่ะยังทำไม่เสร็จค่ะ หัดปฏิเสธบ้างและอีกข้อหนึ่งโชว์ศักยภาพตัวเอง อย่ามามัวแต่ว่าเกรงใจคนอื่นและเราแม่งอยู่แต่หลังบ้าน ผลงานเราแต่เขาได้หน้าไม่เอาโชว์หน้าโชว์ตาโชว์ศักยภาพ หรือแม้มันจะต้องแบบเหยียบหัวใครขึ้นไปหรือปีนเกลียวใครก็ตามแต่ต้องอยู่บนความถูกต้องว่านี่คืองานเราจริงๆ ผลงานเราจริงๆสิ่งที่เราทำจริงๆ แม่แค่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้หนูอยู่แต่หลังบ้านอยู่แต่หลังม่านมีหน้าที่ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำอ่ะ คือทำแล้วเสมอตัวแต่ทำชั่วคือบ่นไป3 บ้าน 7 บ้านอ่ะ หรือไม่ใช้งานเราอย่างกับสากกะเบือยันเรือรบเงินเดือนได้เศษเหรียญ ต้องมีปากมีเสียงและหัดปฏิเสธตัวเองให้เป็น ไม่อย่างนั้นเราจะเหนื่อยเราจะทุกข์กับคนเห็นแก่ตัวพวกนี้ อีกข้อหนึ่งเราเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งใส่หน้ากากทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องมานั่งใส่หน้ากากหากันอีก บางทีนะเราเอาความจริงเข้าว่าเลยลูก เอาความจริงเข้าว่าเลยเพราะว่าเขามองว่าเราไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บแต่จริงๆแล้วเราแค่ไม่อยากใช้มือใช้เล็บของเราเท่านั้นเอง แต่หลังจากเนี้ยเราต้องมีปากมีเสียงมีเล็บข่วนมันบ้างลูกไม่ใช่ให้มันแง่งแง่งเราอยู่อย่างเงี้ย เราต้องโชว์ศักยภาพโชว์เขี้ยวโชว์เล็บของเราบ้าง เพราะแม่บอกเลยว่ามันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยกับการที่แบบเขาเห็นเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยทั้งที่อีกคนนึงคุณก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะมีแต่ปากมีแต่ลิ้นที่เลียแผลบๆมีแต่เราที่ทำงานแลกเงิน โชว์ศักยภาพปฏิเสธให้เป็นถึงจะดีขึ้นสำหรับใครที่ทำงานประจำนะ แต่ถ้าถามว่าจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ไหมยังไม่ให้โยกย้ายเพราะถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้มันอาจจะไปเจอต่อดวงไม่เหมาะกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานแต่ถามว่างานอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แบบเหนื่อยๆแต่ถ้าเราไม่อยากเหนื่อยเราต้องมีปากมีเสียงมีตัวตน นะคะมีตัวตน ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามที่ ปกปิดปิดบังอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรที่ ซ่อนเร้นปิดบัง ไปเช็คนิดนึงนะ ในเรื่องของเอกสาร อะไรที่ปกปิดปิดบังไม่ตรงไปตรงมาในเรื่องของเอกสารให้ระวังการย้อนหลัง หรือการเปิดโปงในสิ่งที่เราปกปิดปิดบังให้ระวัง หรือแม้กระทั่งใครที่ ยักยอกใครที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับเรา เราจะได้รับรู้บางจริงความจริงอะไรบางอย่าง จำไว้นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนใกล้ตัว น่ากลัวที่สุด จำคำนี้ไว้นะคะใครที่เราคิดว่าเขาหวังดี คิดดีให้โอกาส คนนั้นร้ายที่สุด ใครที่ทำงานมีเป็นเจ้าของธุรกิจระวังการหักหลังหลอกลวง ลับหลังใส่ร้ายป้ายสี ยักยอกเอกสาร ให้ระวัง แต่ธุรกิจไปได้ไหมไปได้แต่แทนที่เราจะเป็นกอบเป็นกำเราไปเช็คไปมองไปดูไปตามนิดนึง จำไว้นะคะคนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุดนะคะสำหรับในเรื่องของงานต่อไปในเรื่องของความรัก รออะไรคะลงจากคานสิคะ ใครที่ยังโสด กระโดดลงจาก เป็นปีแห่งการเจอใครบางคนที่รักในตัวตนของเรา ที่ไม่มาเปลี่ยนเราอุ๊ยอย่าแต่งตัวโป๊นะอย่าคบเพื่อนนะอย่านู่นอย่านี่อย่าอยู่นั่นแหละสุดท้ายตัวเองก็ทำเอง แต่บอกเลยว่าคนคนนี้จะเข้ามา support ทั้งในเรื่องของงานเงินและความรัก เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะคนนี้อายุอาจจะเยอะกว่าเรานิดนึงนะลูกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่บอกเลยว่าเขาเข้ามารักในตัวตนของเราไม่ใช่รักแค่เรื่องอย่างว่าไม่ใช่รักแค่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่รักแค่ว่าผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างแต่คนคนนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มกับคำว่ารักของเราจริงๆนะคะเจอแน่ค่ะไม่ต้นปีก็ปลายปีนี้นะคะแต่สิ่งที่หนูต้องทำคือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะการเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนลุคใหม่อะนึกออกไหมไปเปลี่ยนสีผมใหม่ตัดผมใหม่ทำหน้าใหม่คือเปลี่ยนลุคตัวเองให้พร้อมรับกับสิ่งดีๆได้แล้ว ปีเก่าคนเก่าทิ้งค่ะ เริ่มปีใหม่คนใหม่ปังกว่าเยอะนะคะส่วน คนมีคู่แล้ว คนมีคู่แล้วนะคะแม่แค่รู้สึกว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน รักสามเศร้าเราสามคนหนึ่งคนเคยๆของเราหรือของเขาจะกลับมาสร้างปัญหา หรือแม้กระทั่งณเวลานี้ มีการออกนอกลู่นอกทาง มีการปันใจมีการแอบคบแอบคุยกับใครบางคน หรือแม้กระทั่งรักซ้อนซ่อนแล้วซ่อนอีก เราก็มี เขาก็มี ต่างคนต่างไปปันใจให้ใครอีกคนหนึ่ง อยากจะบอกว่า หยุดได้หยุด เพราะถ้าไม่หยุดมันจะล้มทั้งกระดาน ถ้าเรามีคนของเราอยู่แล้ว และเรายังไปปันใจ เราจะถูกเปิดเผยเปิดโปงและล้มทั้งกระดาน หรือแม้กระทั่งคนของเราที่เขาแอบปันใจ นอกใจ แอบซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง เราจะได้รู้ แบบ พาโนรามา แบบจับได้แบบดิ้นไม่หลุด ซึ่งตอนนี้เราอาจจะสงสัยเราจะ อาจจะสงสัยว่าเอ้ยเขาคุยกับคนอื่นไหมเขานู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ย เราจะได้รับรู้อะไรบางอย่างหรือผู้หญิงอีกคนนึงอยากมีตัวตนจนเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร อีกข้อหนึ่ง ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักให้ระวัง ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ระวังในเรื่องของคำพูด รักซ้อนซ่อนรัก ให้ระวัง โดยเฉพาะใครที่ทำงานราชการ ใครที่ทำงานราชการให้ระวังถ้ามีเรื่องนี้ระวังถูกเปิดเผยเปิดโปงและล้มทั้งกระดานให้ระวังนะคะ